อู้ ปลา ห่วย ห่วย โอ้ย มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว ไป มาใส่มองอยู่ใกล้ๆ อีกแล้ว ผู้หนึ่งใส่เบ็ด ผู้หนึ่งมาใส่มองกั้นไว้จังได๋เดียวนี่ ไปแม่ ไปไกลๆ เลย โอ้ย ผู้หนึ่งอ่อยเหยื่อไว้ เบิ่งติล่ะ มันเฮ็ดนิสัยจังซี่กัน เขาตกปลานี่ เขามาอ่อยไว้ตั้งแต่เบิดคืน โอ้ย มันคืองาใหม่ กูมาสูนแท้เด้ ไปเด้อ ไปเด้อ โอ้ย นายคักว่ามันมาใส่มองไกลๆ เบ็ดเท่านี้แม่ ไปไกลๆ เลย ไปไกลๆ ไปไกลๆ เลย มันตั๋วเด้นั่น มันว่ามันบ่ได้ใส่ มันใส่ มันตั๋วว่ามันพายเรือสิไปใส่ทางอื่น คันเฮาบ่เห็นมัน มันจังได๋มันก็เอาลงแท้ พวกนี้หากินนำกันยาก เอาเหยื่อไว้เบิดมื้อเบิดคืน มาใส่มองกั้นปลาไว้จังได๋วะ โอ้ บ่มานะมื้อนี้วะ เซ็งแล้ววะ เฮ้ย ย้ายมอง ย้ายมอง ไปทางอื่นละ เปลี่ยนหมายละ สิไปทางพุ้นหรอก โอ้ นายมันคัก มาใส่เบ็ดไว้ มันก็มาใส่มองตัดหน้า เซาใส่ละเบ็ด เดี๋ยวสิกินปลามองนำมันนี่แหละ นาย มึงแบ่งกูนำเด้อปลานั่นเด้อ มึงมาใส่มองหน้าเบ็ดน่ะ บ่ได้ยินเสย มึงมันพี่น้อง ยามมอง โมโหละ มึงมาใส่มองหน้าเบ็ด มึงต้องแบ่งอ่ะ ปาด พี่น้อง ปลา ปาด ปลา ปาดหางมันครับ บึกมั้งครับนี่ ปาด ไปแล้วครับ ได้ปลาเอาขึ้นบ่ได้ครับ มีหน่วยซอยเหลือครับ โดยเป็ดเหลียงครับ เป็ดอีเหลียงไปแล้วครับ โดยยศพินโยนะครับ มือสมังเรื่องปลานะฮะ นี่จับได้แล้วยกขึ้นไม่ไหวครับ ขึ้นได้บ่ เอา ปรึกษากันก่อนละ เอา
ไกลแล้ว ไกลแล้ว โอ้โห หนักเยอะเลยนะ โอ้ กันติดอันนี้แล้ว ขึ้น โอ้โห โอ้
นิดเดียว นิดเดียว นิดเดียวจะหลุดแล้ว
อีกตัวนึงเมื่อกี้เนี่ย เดี๋ยว เดี๋ยว ไม่หลุดเหรอ โอ้ ใหญ่ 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 กล้องสามตัวแล้วครับพี่น้อง โอ้ย ตัวนี้ใหญ่เลย นี่ นี่แล้วซุมันเอาเบ็ดกระป๋องขาดเนาะ
เอ้ย ดูดีดง
ประสบความสำเร็จนะครับในการเอาปลา ยักษ์ขึ้น3ตัว
มารอรุ่นอยู่ครับ
แต่ว่า ประสบภัยอยู่นะครับตอนนี้
มาทาครับ นายพานสองนายพาน โอเมก้ากับ
จากผู้ ล่าครับกลายเป็นผู้ประสบภัย
จานยศพินโยนะครับ หมานมาเนาะเป็นตัวได้กินแรงมาเนาะ
ปัญหาคือว่า
เดี๋ยวแรงมาเนาะ
มองไปพัน แนวปันนี่
โอ้ย
หัวเลย
อย่าปาดเนี่ย
เนี่ยมันมีบันไดอยู่เดี๋ยวเขาก็จะลงนี้ได้ปะ
ใช้ปลาอะไรอยู่วะ
ได้อยู่
นึกว่าเห็นปลาเขาโต
ที่เอาปลาขึ้นมาให้พี่ยศเพิ่นชมกันนะครับนะครับเอาขึ้นมาดูก่อนเอามา ดูสุขภาพปลาดูอะไรก่อนครับนี่ครับมองสิ่งนะ มองสิ่งใครจะใส่อันนี้ต้องใช้มองรุ่นนี้20 เซนนะครับ ลึก7 เมตรลึกสุดสระเลย นะครับลึก7 เมตรลึกสุดสระเลย อันนี้น่าจะ20นี่ก็10 กว่าหมดครับ2ตัวนี้10 กว่า ตัวนี้
ไปแล้วครับ อันนี้ตามคำท้าของ ปลามาแล้วครับสองนายพราน
ไปท่านี้มันจะไม่ค่อยตายนะปลา
ที่เราขายเราดาว7 บาทที่เต็นท์มังกรนะครับสีแดงโคตรสวยเลยราคาเพียง 299,000 บาทราคาไม่ถึง 300,000 นะเงิน
เนี่ย
300,000
เนี่ย นี่
โอ้มาจากไหนนี่
เอากิโลละหมื่นตามที่ตกลงกันไง
อ๋อมันจากโลละวันนี้
30น่าจะ30 โลนะมัน29 โลนี่แหละ30 โลนี่แหละประมาณนี้
เฮ้ยของจริงมั้นี่
เอาก็ของจริงนี่ได้
เฮ้ยปลาจริงนี่วะ
ใส่ขึ้นมาเมื่อกี้นี่
โอ้30 โล มันจักบาทวะ
300,000
อีหลีนะ
300,000แล้วเดี๋ยว มา ดูแล้วไม่พอดูแล้วไม่พอเอาพอแน่
โอ้ย ไม่พอ ยังไงดีวะ
เป็นไหนบ่นี่ยะท่าบ่นี่
เอาคันนี้ได้ปะล่ะ
แลกรถเลยวะ
วันนี้กูขาย2 300,000ไป299ทำ300,000น่ะ บ่มีเงินจ่ายดอก
เอารถบ่
เอารถไปรถ เขาไม่เฮ็ดได้ป่านี่นะโอ้ยอมเลยป้าไม่เฮ็ดได้ยังไงวะ
ใส่ดากแล้วเนาะเสี้ยนเนี่ยนี่
เอา ใส่ดาวเอาเลยนะ
แม่น
เบิดสาไปบัดนี้
ยางหลายๆอยู่เหลือเป็นร้อย
โอ้ พอ
คันนี้อะไรนะ
ตอนนี้ 299,000มาด้า2
เป็นรุ่นอะไรเนี่ย คุ้มไหมเนี่ย
เอา
เอาไม่ต้องเอาทั้งนั้นไม่ต้องเอาเดี๋ยวกูผ่อนให้มึงเดือนละพันแล้วกันครบ300,000ไหม
มาด้า2 290,000 290,000
นะ
เอางี้เฮียเอาไว้ขายดีกว่า
จะเอารถ
เฮียเอาไว้ขายเลยถ้าใครรู้ถ้าใครอยากได้ก็มาเอาผมไม่เอากันกับเฮียหรอกเพราะว่าปลาก็ปลาเฮียมาเอากับเฮียมันเอาเปรียบมันเกินไป
ไม่ได้ถ้าได้พูดไปแล้วต้องเอาให้ไปเลย9ไหม 9ไหม
นี่นะ ยังจะมาชนอีก
หาข้าวไหม
เอาจริงดิ
เออ
เอาแท้
ได้รถเว้ยได้รถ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 
พี่น้องผมขายต่อนะครับ 299,000 คันนี้มา
ขายทันทีเลย
เอาเงินมาจ่ายผมเลยนี่คันนี้ละ 299,000 เป็นมาสด้านะ
ขายต่อเลย
นี่นะขายต่อเลย
มา เอาตอนกูรีวิวเลยมันวะ
เนี่ยผมฝากขายหน่อยนะ
ฝากขายต่อเลย
ถ้าขายได้ค่อยเอาตังค์มาให้ผมนะ
เอานี่ดูสวย
โอเค
ไป
ไหม
เอานี่ดูข้างในดิ
ในเฟ ซทำละ
เอารีบมาเอานะ ถ้าผมเปลี่ยนใจ
299,000